สวัสดีค่ะ ซอนะคะ ก็คือวันนี้เราจะมาทำ reaction อีกแล้ว คือรอบก่อนเป็น reaction เขมจิราไปใช่ไหม มันก็คือมีต้นเฟิร์สวันที่เราตามอยู่ อยู่ในนั้นก็เลยแบบ react ไป แล้วก็รอบนี้ค่ะ เราก็จะกลับมา react เหมือนกัน แต่ว่าเราจะกลับมา react คือต้าห์อู๋ออฟโรด New Series นะคะ ก็คือเป็นอีกคู่หนึ่งที่ซอตามเนาะ แล้วก็วันนี้ค่ะน้องร้อยปีหรือ ชื่อเรื่องนะคะ Century of Love หรือปาฏิหาริย์รักร้อยปีของต้าห์อู๋ออฟโรดนะคะ ที่เป็นซีรีส์ใหม่ก็ จะได้ปล่อยเป็น Official Teaser มาแล้ว ไอเราก็เลยแบบ ไม่ได้ปะลูกเรากับแฟนเรามาทั้งที มันก็ต้อง มีประวัติศาสตร์ เขาเรียกประวัติศาสตร์หรอ ไม่ เราจะต้องมีแบบ digital footprint ไว้เป็นของตัวเอง เพื่อแบบว่าครั้งหนึ่งอะเราอะได้ react แล้วนะ แล้วซึ่งตอนนี้ค่ะ หนึ่งทุ่มสองนาทีแล้ว ซึ่งน้องมาแล้ว ตอนนี้ตื่นเต้น ที่จริงตื่นเต้นมาก คือทุกคน เราตื่นเต้น แต่ว่าเราฮึบอยู่ เอาเป็นว่าไปเริ่มเลยดีกว่าไหม เริ่มเลยดีกว่า โอเค เพราะว่าตอนนี้หนูพร้อมแล้วค่ะ ใครไม่พร้อมหนูพร้อมค่ะ แป๊บนึงนะคะ โอเค เอาละนะ หนึ่ง สอง สาม อ่านไม่ทัน
อัวยอมทำทุกอย่าง ขอเพียงแค่ให้อัวกับคุณว่านได้มีวาสนาต่อกันอีกครั้ง
อืม เขาจะรอคนรักกลับมา
อัวจะแบ่งศิลาห้าสีออกเป็นสองส่วน ครึ่งหนึ่งให้ลือกิน หรือจะถูกยืดอายุขัยออกไป100 ปี
เฮ้ย ว้ากว่า100 ปีที่เฝ้ารอ การกลับชาติมาเกิดของคนรัก ร้านสะดวกซื้ออีกแล้ว
ผู้ชายคนนั้นนี่แหละ คือคุณว่านที่กลับชาติมาเกิดใหม่
นี่คำนวณผิดพลาดใช่ไหมฮะ
ไม่ผิดพลาดแน่นอนครับคุณศักดิ์
เฮ้ยเธอมี
เฮ้ย
พี่สาวหรือน้องสาวฝาแฝดไหม
น่ารักจัง
จงองยังจำบรรพบุรุษคนนี้ได้อยู่อีกเหรอ ยังไงฉันก็ไม่มีวันชอบเธอ
โอ๊ย
ฉันมีคนที่ฉันรักอยู่แล้ว เขาทั้งสวยทั้งสูงส่ง ขอโทษด้วยนะพี่ ที่ผมมันโง่มาแต่เองอะ
พิษของศิลาห้าสีมันแล่นไปทั่วร่างและบาดแผลทั้งหลายมันก็จะปรากฏขึ้นมาอีก
เราจะสิ้นวาสนากันเพียงแค่นี้ ผมรู้สึกว่าเราสองคนน่ะเคยรู้จักกันมาก่อนครับ
คืออะไร
ดูทีวีช่องวัน 31 ดูออนไลน์แอป oneD
ทุกคนแป๊บนึง เร็วมาก เร็วเกินเร็วจนไม่ทันทำอะไรเลย1 นาที 40 วิ ฉันกับเธอ โอ้ยแต่อยากดูอ่ะเอาจริงมันเป็นเรื่อง feel แบบ มันก็คล้ายๆเหนือธรรมชาติ ไหม ใช่ก็เขาอยู่มาตั้ง100 ปีอ่ะ ขอดูอีกรอบ นะคะ
อัวยอมทำทุกอย่าง ขอเพียงแค่ให้อัวกับคุณว่าได้มีวาสนาต่อกันอีกครั้ง
อัวจะแบ่งศิลาห้าสีออกเป็นสองส่วน ครึ่งหนึ่งให้ลื้อกิน หรือจะถูกยืดอายุขัยออกไป100 ปี
เนี่ย เก๋ว่ะอันเนี้ย กันกับฉัน ร้านสะดวกซื้อ จุดเริ่มต้นอีกละ
ผู้ชายคนนั้นนี่แหละคือคุณว่านที่กลับชาติมาเกิดใหม่
แต่ลูกฉันอะโดนอะไร
ฉันคำนวณผิดพลาดใช่ไหมคะ
ไม่ผิดพลาดแน่นอนครับคุณซาน
เฮ้ย เธอมี
เอ๊ะ
พี่สาวหรือน้องสาวฝาแฝดไหม
เธอว่ะน่ารักอ่ะอันเนี้ย
จงคงยังจำบรรพบุรุษคนนี้ได้อยู่อีกเหรอ ยังไงฉันก็ไม่มีวันชอบเธอ ฉันมีคนที่ฉันรักอยู่แล้ว เขาทั้งสวยทั้งสูงส่ง ขอโทษด้วยนะพี่ ที่ผมมันโง่มาแต่เองอะ
พิษของศิลาห้าสีมันแล่นไปทั่วร่างและบาดแผลทั้งหลายมันก็จะปรากฏขึ้นมาอีก
เราจะสิ้นวาสนากันเพียงแค่นี้ ผมรู้สึกว่าเราสองคนน่ะเคยรู้จักกันมาก่อนครับ
สรุปลูกกูเป็นคนดีใช่ไหมอ่ะ
ดูทีวีช่องวัน 31 ดูออนไลน์แอป oneD
โอเคทุกคน จะ react จะ recap ยังไงดี เอาเป็นว่าไม่ recap ละกันให้ดูแบบอันนี้ขออนุญาตไปแบบไปนั่งดูทีละช็อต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 อีกทีแล้วก็ค่อยมา recap อีกทีแต่รู้แค่ว่า พี่อู๋ดีมาก ส่วนออฟโรดคือในเรื่องอะเราไม่รู้เลยเว้ยว่าแบบมันจะเป็นยังไงเพราะว่าด้วยความที่อันเนี้ยมันไม่ใช่นิยายมาก่อนคือมันเป็นแบบบทใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่รู้แค่ว่าน่าจะมีดราม่าอยู่พอสมควร ใช่แล้วก็ตอนเนี้ยเหมือน มันกำลังหลอกให้ฉันแบบ ออกเป็น feel แบบโอ้โหฉันรักเธอ ฉันรู้จักเธอฉันไม่ได้รักเธอจะเป็นคู่กัดเออเมื่อกี้พูดผิดนะทุกคนเออแบบเป็นคู่กัดคือฉันไม่ใช่เธอไม่ใช่เธออะไรอย่างเงี้ย เออแต่แบบ เอาเป็นว่ารอดูนะคะ แต่ว่ามันยังไม่มีบอกเลยว่า เล่นเมื่อไหร่ ใช่ไหม มันบอกให้กรกฎาคมนี้ ซึ่งมันก็เป็นปกติที่เขาบอกมาก่อนหน้านี้ใช่ปะล่ะ ครับ รอดู ดีใจอ่ะ จะได้ดู คือมัน ถามว่ามันตันใจไหม คือมันจะร้องไห้นะ ที่จริงตอนนี้มันจะร้องไห้ แต่ด้วยความที่พอมันเป็นแค่ teaser อะทุกคน ก็เลยไม่ได้คาดหวังแบบเยอะเท่าไหร่ พอมันเป็น teaser ก็ แค่หายใจมันก็จบแล้ว เอาเป็นว่าถ้า EP 1มา ไม่ได้ทำ แต่ว่าจะไปหาอู่รถให้ได้ ถ้ามันมีแบบงาน EP 1นะ อวยพรให้เราไปให้ได้ด้วยนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนไปได้เหมือนกัน ไปเจอกันที่งานนะ สาธุ แต่ตอนนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันนะ